องค์ละ 7 วันก็ได้
แล้ว
สามสิได้
เพาะ
เพาะจั่งซี้ไปเรื่อยๆ เพิ่นว่า สบายดีท่านผู้ชม น้องนาเห็นคนเพิ่นเฮ็ดพระเนาะ มาถามเพิ่นแกะสลักพระเด้ท่านผู้ชม มาถามเพิ่นขายองค์เท่าใดเนาะ สบายดี ขายองค์เท่าใด โอ้ ຮັບຈ້າງເພິ່ນເຮັດ ເຮັດໃຫ້เพิ่นบ่
ມາເຮັດຊ່ອຍເພິ່ນ.
ເອີ ເປັນຮັບຈ້າງເຮັດຊ່ອຍเพิ่นว่าซั่น เออ ไปถามหม่องอื่นก่อนเด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อ กะหลายบ่อนท่านผู้ชม เกือบเบิดทุกเฮือนเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดเนาะ เด้ มื้อนั้นน้องนามาเบิ่งกะแม่นองค์นี้เนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆ เนาะ องค์ตัวนี้เด้ ตอนนั้นเพิ่นพวมเฮ็ดอันนั้น แกะสลักผมอยู่เนาะ เด้ มื้อนี้ก็แล้วเด้อผม เพิ่นว่าจับได้บ่เป็นหยังเนาะ ผมแล้วแล้ว ยังแต่สีเด้บัดนี้ท่านผู้ชม ต้องได้ลงสีเนาะ อันนี้เพิ่นขัด เด้ คือสิแม่นเพิ่นขัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ เรียบงาม หน้าตาต่างครบเด้ เออ แถวนั้นกะทางออกเมือกะมีหลายเฮือนอยู่เนาะ เดี๋ยวน้องนาเห็นผู้ใดกำลังอันนั้นแกะอยู่ น้องนากะสิไปถามเพิ่นว่าเพิ่นขายเท่าใดเนาะ องค์เท่าใดเด้ ประมาณนี้เนาะ เด้ หิน หินเด้อท่านผู้ชมเด้อ หินเพิ่นเอามาแกะเนาะ อันนี้พระหยังท่านผู้ชม บ้านท่านผู้ชมเอิ้นพระหยังนี่ อันนี้แบบผู้ใหญ่เนาะ หน้าตาแบบผู้สูงอายุ องค์นี้ โอ้ องค์สีดำแบบนี้ก็มีเด้อ น้องนาเคยยกเนาะ องค์แบบนี้แบบว่าเพิ่นอันน่ะ ต้องอุ้มเพิ่นขึ้นเด้ เฮาอธิษฐานเด้ ถ้าไผอุ้มขึ้นน่ะ บิดหัวสามครั้งแล้ว เฮาสิสมพรเด้ สมพรปรารถนา สมพรสิ่งที่เฮาขอเด้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยยกบ่ พระแบบนี้แหละ เพิ่นจะอธิษฐานแล้วก็ยกเนาะ ยกใส่หัว ก่ายหัวสามเทื่อ แล้วแม่นสมพรปรารถนานี่ หนักเด้อนี่ น้องนาย่อยังกึ่งยังบ่ขึ้นเนาะ เดี๋ยวเดินทางไปเบิ่งทางหน้าต่อเนาะ จะมีคนให้เฮาถามบ่ สิถามราคาเพิ่นเนาะ ท่านผู้ชมฝากมาว่าอยากฮู้ราคา นี่ก็สิเป็นพระนางนอนกับพระวันพุธเนาะ พระประจำวันเกิดเด้นี่ นี่ นี่ศรัทธาสร้างบุญ สุกัน มาคาดี คือสิแม่นผู้ใจบุญ ศรัทธาเพิ่นสั่งให้เฮ็ดเนาะ นี่จะมีสลักชื่อไว้แนวนี้ อ่ะ เดินทางต่อเนาะ ไปหาผู้ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ จะไปถามราคาเพิ่นเนาะ นี่ท่านผู้ชม เฮือนหลังนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนาะ ขอถามแด่ ขายองค์จั่งใดเด้ แบบส่ำนี้ ฮะ ล้านปลายบ่ส่ำนี้ เพิ่นเอิ้นพระหยัง
พระวันพฤหัส
พระวันประจำวันเกิดเนาะ วันพฤหัสเนาะ
เป็นพระสมาธิ
เป็นพระสมาธิ ล้านเท่าใดเด้ ล้านเท่าใด ฮะ
ล้านสาม
ล้านสาม 1,300,000 ท่านผู้ชม ประมาณจักบาทเด้อ้าย ประมาณจักบาท
เงินบาท
โดย เป็นเงินบาท
พันหนึ่งเท่าใดเดี๋ยวนี้ บ่จัก
350,000 โดย คันซื้อก็ซื้อเป็นเงินกีบเนาะ ประมาณ 3,000 บาทบ่พ่อ ประมาณ 3-4 พันบาทว่าซั่น โดย โอ้ จะเป็นหิน
จันทร์
ฮะ
วันจันทร์
โอ้ นี่เป็นพระประจำวันเกิดวันจันทร์นี่
จันทร์
โอ้ นี่วันอาทิตย์
พุธ
วันคานเด้ เป็นองค์นอนเด้
นอน
ฮะ
นอน
ตัวนี้บ่สิเฮ็ดวันคาน ตัวนอนนี่บ่
วันศุกร์
บ่ ตัวนี้นี่สิเฮ็ดวันคานบ่
วันคาน
โอ้ ผุ่นยังบ่ทันได้แกะเทื่อเนาะ
แกะ วันคาน วันเสาร์ วันเสาร์ก็เป็นงูกก วันเสาร์เป็นหัวนาค หัวงูกก
โอ้
เป็นพระแนวนี้ พระสมาธินี่
เด้ วันคาน
คานยังนอน
นี่ ข้างหน้าพระประจำวันเกิดวันคานเนาะ วันคานเพิ่นยังบ่ทันได้แกะเทื่อว่าซั่น คานประมาณเท่าไหร่หะ ส่ำหินตัวนั้น ประมาณเท่าใดอ้าย ประมาณหม่องเดียวกันเนาะ ประมาณ 3-4 พันบาท โอ้ นี่เพิ่นสั่งเป็นซุ้มเลยบ่
แม่นแหละ แม่นแหละ
เพิ่นสั่ง
7 วันเลย
7 วันเลยเนาะ เพิ่นสิสั่งไปไสเด้
เมือเซกอง
โอ้ สั่งเมือวัดเซกองบ่จะเด้เนาะ
แม่นแหละ แล้วก็ทันแดดตัวนี้
แกะสามสิได้เนาะไปแกะให้เบิ่งแด่
อืม
ฮอดไสแหละ
ถ้ากตีเพื่อตีนี่เด
เลย้ไปแกะ
ตีบ่ทันแดด
โอ้มือเนาะพู้นน่ะสามสิได้เด้อเนาะ
นั่นแหละ โอ้ยเพิ่งเติบแล้วก็สิได้
มื้อหนึ่งนี่อันนั้นใช้เวลาจักมื้อ
องค์หนึ่งเหรอ
โดย
ประมาณองค์ละทิศ ทิศหนึ่ง
โอ้องค์ละ7วันเนาะ
นั่นน่ะ
องค์ละ7 วันก็ได้
ทิศหนึ่งแล้ว
สามสิได้
เพราะสิ
เพาะจั่งซี้ไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
นั่น
ซ้ำสิได้หน้าตาเพิ่นอีกเนาะ ประมาณ3-4,000 บาทเด้อส่ำนี้เด้อ ทุกองค์เลย จานฮอดอันน่ะบัดโตอันนั้นประทานพรเด้ราคาคือกันบ่ประมาณส่ำนี้แม่น3-4,000เบิดเนาะ
4,000แพงสิแพงกว่าหน่อยนึง
แพงกว่าหน่อยหนึ่งบ่
มันยากแน่
ประทานพรยากบ่
แม่น
เออประทานพรยากกว่าหมู่บ่
มันยากเขาเฮ็ดมือ
เออเฮ็ดมือจั่งซี้เนาะ
แม่น
จะยากกว่าหมู่จะแพงกว่าหมู่เพิ่นว่าผ้านางนอนนี่บ่แพงเนาะ
แม่นพระนอนพระยืนราคาเดียวกัน
เอ อ โดย ขอบใจเด้อ ใจหลายๆนี่ ท่านผู้ชม ผ้านางนอนบ่ทันเฮ็ดว่าซั่น ก็บ่แพงปานใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ3-4,000 บาทเด้อ ไปเฮ็ดซ้ำสิได้เนาะ นี่ตัวตรงนี้ บูเป็นบูท่านผู้ชม อ่ะ กลับเด้อบัดนี้เด้อใครมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อท่านผู้ชมเด้อกิ้งกริ๊งบ๊ายบายสบายดี